ครับ มื้อนี้ก็สิพาไปยามอีหลงครับ คือเก่าครับ สำหรับเช้านี้ก็สิไปกันสามคนครับ แต่ว่ากำลังตามกันอยู่ ติดตามต่อครับ ครับบ่ นอนดึก แม่นบ่ล่ะ คนทางแม่นบ่ ได้ก็ได้ บ่คือเลย บ่ ตอนนี้อย่างเดียว เอาครับมื้อนี้
เป็น
ไดคือบ่มื้อนี้
มื้อนี้ก็มายามอีหลงคือเก่าครับ น่าสิได้อยู่ ถ้ามันบ่ขาด รับประกันว่า กับเขาเอาไปก่อน
<laughs> มีอยู่สองประเด็น
เอา หลังแรก
เอานี่เลยเนาะ เอาเริ่มหลังแรกเลยครับ
แต่ว่าเอียงคือจั่งคนมัน
นั่น บ่ทันเนาะครับ แม่นเด้นะ มีเจ้าของใส่เอียง มิดอิ่มซิม บ่มีฮอดบักหอย
ตองตัวหนึ่ง
ปลาตองตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะครับ มาแล้วครับ หลังแรกก็มาแล้วครับ ตัวแรก น้อยก็เอา พุทธลาภมีอยู่บ้าน <laughs> โอ้โห เฮ้ย สุวเซียนนำไป <laughs> โอ้ มาแล้วครับ นี่ปลาตอง เอาออกท่าใดบัด
ใส่คุเลยบ่
คุเลยบ่ เอาคุเลย
ปล่อยในเรือ
เรือมันจับยาก
เอาเด้อ
มาแล้ว
โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่ามีตัวเดียว
นี่ครับ
หลังที่เด็ด
หลังแรกมาแล้ว
หลังที่เด็ด
เอาหน่วยใหญ่ดีวะ
มื้อนั้นยังบ่ได้ตัวหลังนี่แม่นติ มาแล้วครับ
ว่างแท้ๆ จังสิมาเช็คเบิ่งหลังใดบ่ถืกนี่ ถือว่ามีฮอยขาด
นะ คือออกได้อย่างเงี้ยนะ อ๋อ
ถ้ามันพ้อหม่องออก มันพากันออก
ไปครับ ไปต่อครับ หลังที่สองครับ
เช็คมันขานั่งเหยียบข้างล่างเนี่ย
บ่ทันนิ่ง
เออ จัง โอ้ น้ำข้นนี่คือว่า
นี่นะ
ใสดีเนาะน้ำ
เริ่มใสแล้ว แสดงว่าขุ่นแต่ทั้งขอบตัวนี้ ดินใหม่
คนมาใกล้เลาะออก
ดินใหม่เสีย น้ำใหม่
คือไว้เพิ่นน้ำไหล
นี่ครับ หลังที่สอง เอียงอีกแล้ว หลังนี้ก็เอียง เบิ่ง มีปะ
สอง
มาอีกแล้วครับ โอ้ มื้อนี้เริ่มสิหมานละ จักตัว โอ้ สองครับ บังนี่ โอ้ มาแล้ว หมานแล้วบาด นี่ครับ สองตัว อีหลง อีหลง หลงอีหลีเนาะ เข้าไปแล้วออกบ่ได้เลยเนาะ โอ้ แน่นอนแท้ เฮ็ดเองหมดบ่นั่น
เฮ็ดเองหมด
นี่ภูมิปัญญาโดยตรงเลย อีหลงว่าซั่นเนาะ ผมบ่เคยเห็น โอ้ ไปแล้ว
เนี่ย ลงในน้ำ
บ่ละ
สิว่า
ในเรือนี่ละ นี่ครับ
ใส่กำลังจับง่าย
โอ้ มีปลาลูกคอกเนาะ เบ็ดนี่
แม่น นี่ครับ สามแล้วครับ มา สองหลังสามตัว 10 หลังก็สิประมาณ ว่าบ่ต่ำกว่า 15 <laughs> ไปครับ เรียบร้อย ไปต่อ คือแล้ว คือแล้ว บรรยากาศรอบหนองครับ อันนี้หนองนี่หนองจักไร่
หนอง 3,500 ไร่
3,500 ไร่ครับ
แต่ว่าก็สิถืกบุกรุกไปเนี่ย อาจสิเหลือบ่ถึงดอกตอนนี้
ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ 2,000 กว่า
น่าก็สั่นกับคอนกรีต
นะครับ อีกหลังหนึ่งครับ
หลังนี้จม
หลังนี้จม
เสียดาย มันถืกมันตาย
คือว่าไม้มายกไว้แน่หน่อย
บ่ได้เอาไม้
อ่ะ ไปเบิ่งครับ มันว่าคันถืกอาจจะตาย เพราะว่าสองมื้อเราบ่ได้มายาม มื้อนี้มื้อที่สาม แม่นบ่ สามมื้อสอง บ่แน่เบิ่งกัน
ตายดิ
ถ้าปลาค่อก็บ่ตาย
ตายหนึ่ง
ฮะ
ตายหนึ่ง
ตายตัวหนึ่ง อู้ ปลาค่อครับ ปลาค่อ ปลาค่อ กำลังตาย บ่เป็นหยัง ได้ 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 แม่นบ่ โอ้ ตายโดนแล้วตัวนี้ อ่ะ จก โอ้ ปลาค่อครับปังนี่ โอ้ เข้าคู่ปลาตัวนี้ เข้าได้คู่ปลา
ถ้ามีปลาใหญ่ก็รุ่น 10 โล
แล้วล่ะ
แล้วแล้ว แล้วแล้วครับ
ถ้าปลาใหญ่นี่รุ่น 8 โล 10 โล
แล้วแล้ว ปลาค่อครับตัวนี้ แต่ว่าบ่ได้มายามหมู่บ้าน ตาย ถ้าใส่จมตาย อ๋อ อันนี้มันจม
ไว้คันเขามีไม้ดัก เดี๋ยวเอาไว้จมก่อนก็ได้ เดี๋ยวเขาจังมาไล่เช็คว่ามีหม่องบ่ขาด
ไปครับ ไปต่อ
อาจจะมีขาด
เนาะ
มันแต่ละหลัง แต่ละหลังมันมีห้องสอง
เน่าเลย
ที่มันเอา
โอ้ เหงื่อแตกแล้ว
ปลาเน่านี่ <laughs> สิมแล้ว
ก็เน่า
ไปต่อครับ
แต่ว่าเอียงทุกหลังอะ
ครับ
ที่มีคนมัน
ต่อครับ เป็นได หมานบ่หลังนี่ มิด บ่มีครับ
เด้อ
อย่าเตะเหยียบ
ถิ่มลงเฮือเลยเนี่ย <laughs> ว่าถิ่มใส่ถัง
ถิ่มใส่ถังเลย
จ้ะ ใส่โพด นั่น โล่งโพดนี่
โอ้ ตายอีกแล้ว
ฮะ ตายจังได๋มันบ่จม
จนหนึ่ง
โอ้ มันตักหัว หัวปัก โอ้ มีอยู่ครับ
โอ้ สอง
กาปลาจน ปลาอีจน
กาแม่ไข่
นี่ครับ ปลาอีจน ปลางูเหลือม <laughs> ได้ทำทายปานงูเหลือม
จะเรียกอีกชื่อหนึ่งคือปลากระป๋อง
โอ้ เห็นอยู่
โอ้ ติดตาปานตาด่างวะ
ปลาหนูปลาแบบนี้ ดิ้นไปดิ้นมาเข้าไปเรื่อยๆ หัวขาดเลย เช็คหัวขาด
จะได้บ่
ได้อยู่
ปลางูเหลือม
ปลากานี่ป่นนี่
ไม่แล้ว
ป่นอยู่พุ่น ก็ได้จักสี่ห้าตัวเลย เอาใส่ถุงไปป่นเลยเด้อ อยู่กรุงเทพฯนี่ก็สิว่า เฮ้ย ติดใจเลย ปลากานี่ป่นแซ่บอีหลี สุดยอดเลย ใส่ไข่พร้อม
ได้กินวะ <laughs> เอา มาแล้วครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มตึงแล้วมื้อนี้ นี่ครับ ลายปานงูเหลือม
เปิดแล้วก็มัดไว้ก็ได้ แต่มันบ่อยากจม ทั้งนั้นไว้ลายหน่อยเปิดก็ได้
ชึบ
นะ ตาม มัดถุงไว้ไว้สิ มันก็มัดแบบเขา ดึงเลย ดึง ดึงทั้งนั้น เออ
ทางเข้าทางออกจักทางนี่ ทางเข้าจักทาง
ทางเข้าสองทาง
หือ
สองทาง
สองทาง ทางลงสองทาง
ลงก็สอง
เข้าท่า เข้าท่า
แล้วใส่ขวางคลองตัวให้บ่คิด
ไปบ่ทันได้ใส่อยู่
ลงทุนเป็นพัน โอ้ แต่เขาเป็นตะถืกปลานิลเนาะ
โอ้ ปลานิลบ่อึดอยู่หั่น
นั่นล่ะ ปลานิลหลายเป็นตะเขา
โอ้ย เอาไปใส่บ่ว่า
แล้วก็ปลานิล แล้วก็ปลาดุกก็หลายอยู่ ปลาสลิดก็เว้ย แล้วก็ถ้าเฮ็ดห้องลงพร้อมได้ ธรรมดาเขาบ่เฮ็ดห้องลง พวกใส่อยู่กรุงเทพฯ อันนั้นเฮ็ดห้องลงพร้อมได้ อีหลง ลงคอนโด ลงคอนโดเฮ็ดลงอาศัยว่ายามง่ายนะ เพราะว่ามันสิมาหม่องลงหม่องทางเฮาเอาเชือกมัด มันมาขวนกันอยู่นี่ เฮาก็เปิดทางเนี่ย บ่ยากกู้ คือว่าจะได้ยกขึ้นแล้วก็จับไปเลยนะ มันสิมาติดลงหม่องเฮามัดใส่กับต้นไม้
คนลักก็ลักง่าย โอ้ย
งวดหนึ่ง อันไปที่โน่ เด็กน้อยรุ่นบักกิ๊กนี่ล่ะ มันไปหาแล้วมันสิลักมาเอา มันเห็นถืกตาย ได้ปลาก็แบบบ่พอ มันสิเอาอันคอนโดเขาอีกอยู่
หน้านี่ ทางเข้านี่เอาไปทางใดก็ได้บ่
แม่น แล้วแต่เฮาสิ
ไปครับ ต่อ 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 ไปต่อ
ปัน
ไปไม่ได้ โอ้ หอย โอ้ย ตักสิแต่บอกหอย เบิ่งต่อ หลังต่อไปอยู่ไสกับป่าบัวนี่บ่ ป่าบัวสองหลังเนาะ จำได้ ป่าบัวน้อย ป่านี่แหละครับ สองหลัง ผลงานได้มาหน่อยหนึ่งละ เหลืออีกหลายหลังอยู่แม่นบ่ สี่ห้าหลัง ทางป่าพุ่นคือบ่ได้ใส่อาจารย์ บ่ลอง นี่ อยู่นี่ จำได้อยู่นี่ ข้างหน้านี่ นี่ละ โอ้ นกเป็ดลง นกเป็ดลง นี่ละ เป็นจั่งใด
เป็นหอย
ฮะ โอ้ หลังนี่บ่ถืก บ่แม่นมันขาดติ บ่มีฮอยคนยก
อาจจะมีลุงมีกล้อง จะบอกว่าบ่ได้ค่อยได้ไปยาม
แต่หอยครับ บัง
นี่
เชอรี่ เชอรี่ ไป ไปต่อ
ซึ่งยามดัง
หมากบัว โอ้ย
ลืมแล้วเนาะ หลายหลังอยู่
สองหลังนี่
เออ หลายยังว่าหายไปหลายหลังเลยก็ยัง ครับ เบิ่งทางนี้ก่อน เหลืออยู่พุ้นอีกสองหลัง ลืม เสร็จ เลี้ยงไว้นะ <laughs> นี่ละ ข้างหลังนี่ เจ๊ก
อยากได้หมากนั่น
แม่นบ่
ตายหนึ่ง
อยากได้
ตายหนึ่ง โอ้ยเนาะ
อันหลังที่
ตายหนึ่งว่าซั่นเนาะ
ตาย
ถ้าตายนี่เห็นรอยเลยติ
แสดงว่าเน่า
ออกแล้วนะ
ตาย
โอ้ย ตัวเก่ามันมั้ง ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย อันนี้ก็ถืกหลายเนาะตะกี้นะ มีส่วนรู้เห็น
มามื้อสองมื้อก็ถืกอยู่แต่ว่า
มีฮังนก สงวน
คนบ่ลงช่วงเนี้ย สองสามมื้อบ่แน่มันอาจสิออกไข่ละ มันเป็นว่า
สองหลังนะ สองหรือสาม ข้างนั้นมีอีก
สองหลัง
ขุ่นอยู่ ขุ่นน้ำยังบ่นี่ โอ้ เต่า มันจะเต่า
โอ้ย เหี่ยวพร้อม เหี่ยวแตก เพิ่นสิได้ออกจากกรง ใจเพิ่นเหี่ยวแตก
นี่ไปจับปากมันเลย
หลังนี้บ่พลาดแต่จะใส่มา ก็สิพูด นี่เป็นทางเดียวกันครับ เสียดาย
นั่น นั่น หาเรื่องจับปากมันแล้ว <laughs> เต่า อ่ะ อันนี้กัน บ่กล้าจับทั้งปากคือกันละเว้ย <laughs> เต่า เต่า เต่าพี่น้อง โอ้ ฮอยหยังนั่นนี่ ฮอยหลังแตก เบิ่งเอาพี่น้อง ตาดีได้ ตาร้ายเสีย นี่เลขหยังเนี่ย โอ้ แต่ว่าเล็บนี่ยาวเนาะ เล็บเพิ่นน่ะ ลอบเขาเจ้ากู้ไปแล้วบ่ บ่มายามคือกันนะมั้งน่ะ
ลอบเขาเจ้าเก็บแล้ว
ฮะ
คือใส่ไว้
จ้ะ
แมคโครจกของเรา
โอ้ บ่น่ากลับมาเลย <laughs> บ่มีครับ สองหลัง กลับมาเบิ่งสองหลังนี่ไกลเติบ บ่มีหยังเลย
มันลงยามมื้อคืนนี่คือส่วนเนาะ เจ็บเนาะ มันเห็นไปบ้านงานเลย
ผู้ใดก็
ต้น โอ้ อันนี้ลูก โอ้ คนรออะไรจับเขาเกี่ยว เอ้ย จับ ปิดงานก่อน เป็นเจ้าของเดี๋ยวมามีเรื่องเขากัน เอามันมานาน ผมก็รอเป็นสิบ เดี๋ยวจะ
ปลาโดบ่น่ะ เออ อิหยังอะ ลูกปลาเลยน่ะ แม่นบ่ ยิบๆ ยิบๆ นี่แหม นี่แหม ข้างเสานี่แหม
เออ ลูกปลาโด
ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งดู
ลูกปลาโด
ไปเบิ่ง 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 ลูกปลาโดว่าซั่นเนาะครับ
นี่ ตรง โอ้ย อยากเห็นหมู่ใหญ่
ไปเบิ่งลูกปลาโดครับ เบิ่งใกล้ๆ
โดดข้างนี้ครับ วันหมู่บ่เป็นตาใหญ่
มันจะอาจสิน้อยอยู่ก็ได้
บ่ย้านเนาะ บ่ย้านเด้อ
เอาแล้ว รุ่นน้อยมันบ่ทันฮู้จักเรือ
มันว่าแม่
โอ้ นี่แม่มันขึ้นเนี่ย
โดด
ไปทางข้างอะจ้ะ เออ เบิ่งปลาโดครับ
บ่ตื่นซ้ำนะ
ลูกคอกปลาโด
ตัวดำๆ ตัวดำมันดำ
นี่ครับ คอกปลาโดครับ
อุ้ย ปลากาย บ่แม่นปลาโด ปลากาย
คอกปลากาย
ปลากายติ
เออ คอกปลากาย สีดำ ถ้าปลาโดต้องสีแดง เออ นี่คอกปลากาย ปลาตองกายครับ ลูกคอกปลาตองกาย
ขึ้นคือกันเนาะ ขึ้นคือปลาโดเลย แต่ว่าปลาโดสิห้าวกว่านี้อยู่
ห้าวกว่า
มันบ่หลายเด้ ปลาตองกาย มันคอกมันบ่หลายติ
ปลาโดนี่โดดข้างแหเลยแหละ แค่โดดขึ้น
เออ ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้วนะ ขึ้นอีกแล้วนะ
เป็นปลาโดบ่ย้าน
เห็นบ่ครับ ยิบๆ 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 จังหน่อยครับ ปลาตองกายครับ เข้าใกล้บ่ได้ครับ เข้าใกล้ลงน้ำทันทีเลย นี่ครับ ซูมให้เบิ่ง โตบ่ทันใหญ่ครับ ส่ำเล็บมือเนี่ยครับ
200 ก็มีลางเทื่อ 250 300 แล้วแต่
ไปเบิ่งอีหลงต่อครับ นี่ โอ้ น้ำขุ่น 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 ฮึบ อู้ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
โอ้ ติง
ติงอยู่ เอาละครับ ได้มาอีกแล้วครับ ปลาตอง นี่ โอ้ ตัวใหญ่เติบตัวนี้ บ่ได้มายามสองมื้อ สงสัยหมู่ยามไปก่อนแล้วครับ เหลืออันละโต มาจ่งไว้ให้ลาบอยู่ สิได้ลาบอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ ได้ห้าหกตัวละ โอ้ หอยก็หลาย หอยเขาบ่เอาเนาะ ห่วย
สาขาเอาก็เมาอยู่บ้านเด้
นี่ มาอีกแล้ว
อาจารย์ว่ายกอีหยัง ยกเอาหอย เจ้าพ่อตาดิ ปลาดิ โอ้ย แต่สิบอกอยู่ดิ
โอ้ย
เนี่ยนอนอยู่ วางลงหั่นละ เอาแต่ตัวใหญ่ติ พี่เดียวบอกหอยเยอะแยะเลย <laughs> เอามันใหญ่ ค้างไว้ <laughs> ไปต่อครับ หลังสุดท้ายว่าติ โอ้ย หมดไวแท้ อันไหนมีปะ โอ้ บ่หลง อันนี้บ่หลงเลย บ่หลง บ่หลง ครับ ได้ทั้งปลาทั้งหอยมื้อนี้ ปลาตอง ตองก็สิได้ลาบหนึ่งพอดีนะครับ ลาบปลามื้อนี้ โอเคครับ
ไปเยี่ยมเจ้าบ่
สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ปลาไปลาบแล้ว สวัสดีครับ
ดีครับ เจอกันใหม่ครับ